สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก อันนี้ก็ถ่ายทำที่ท่าเรือ หาปลาชิงช่างปลากระตาโดสิบล้อจะลงในแพ เนี่ยแพเขาลำใหญ่มาเฮือมาเลย เราจะไปภูเก็ตจะไปภูเก็ต ทุกสิบล้อได้สิบกว่าคันนะ เราก็ออกหาปลากระตาปลาชิงช่าง ดูวิวทิวทัศน์บรรยากาศธรรมชาติ ท่าเรือหากินปูชิงช่างปลากระตะของเรา โน่นก็เรือเขาจะออกไปภูเก็ต โน่นก็ลำโนนเซ็นเตอร์ พอเช้าเช้านี่มีเรือสปริงโบ๊ทเจ็ดโมงก็ออก เช้าเช้าบรรยากาศธรรมชาติสวยๆงามๆพี่น้องเอ้ยท่าเรือน่าอยู่ มาท่องมาเที่ยวกันได้ อืม เช้าก็ออกหากินกัน แถวเป็นแนวเป็นย่าน ออกทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะต่างคนต่างดิ้นรนทำมาหากิน อาชีพใครอาชีพมัน เราก็อาชีพหาปลาเราอยู่ในทะเลหาจับปลากิน เออก็อาชีพ ละมือ นี่แพเขาเนี่ย ออกทะเลออกทะเลกัน ทำมาหากินพี่น้องเอ้ยบรรยากาศกับโรงแรมก็อยู่บนภูเขาดูหากินหายาก สิบล้อถอยลงแพสิบล้อ สิบล้อรอรักเขาถอยลงในแพ เช้าก็มา ขอสวัสดีเพียงแค่นี้นะครับ เห็นแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยช่องทำมาหาแดกนะครับ